สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ใหม่พาทุกคนนะคะ มาดูสวนนะคะ เป็นสวนผักนะคะ สวนผักของแม่นะคะ เป็นแม่ฮักนะคะ อยู่บ้านสงยางนะคะ ช่วงนี้เพิ่นก็จะปลูกข้าวโพดพี่น้อง ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ใหม่ก็จะพามาชมบรรยากาศรอบๆ สวนพี่น้องเบิ่ง นี่นะคะ เพิ่นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นปลูกผักพายนะพี่น้อง นี่ ผักพายหรือผักกันจองเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกในปอกพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากินกับส้มบักหุ่ง กินกับป่นนะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นก็จะมีสระน้อยๆ สระปลาเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ถ้าสูบสระยามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลายเนาะพี่น้องเนาะ แม่เพิ่นก็จะเฮ็ดข้าวพี่น้อง 2-3 ไร่พี่น้อง ไว้ถ้ากินนะคะ บ่ได้เฮ็ดขายพี่น้อง ก็จะมีนาข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้เพิ่นก็จะยังบ่ทันได้เอาหน้าดินออกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นแพงหน้าดินไว้ถ้าถมที่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ อยู่ที่ใหม่ถ่ายนี่ก็จะเป็นบ้านสงยางพี่น้อง บ้านสงยาง ตำบลกุงเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอศิลาลาดของเฮาพี่น้อง พื้นที่ทางอำเภอศิลาลาดของเฮานี่ เพิ่นก็จะดินดีน้ำดีพี่น้อง สามารถปลูกผักปลูกหญ้าได้พี่น้อง ข้างๆ ริมฮั้วก็จะมีพริกขี้หนู มีกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ มีข่า มีกล้วยพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง แม่เพิ่นก็จะมีพ่อค้านะคะ มารับประจำเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกพี่น้อง เกิดเองไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง จะมีข่า มีตะไคร้พี่น้อง เดี๋ยวใหม่จะพาพี่น้องเนาะพี่น้องไปชมบรรยากาศสวนว่าในสวนมีหยังแหน่นะคะ มื้อนี้แม่บ่อยู่นะคะ แม่เพิ่นไปซอยงานแต่งพี่น้อง ก็จะอยู่แต่พ่อนะพี่น้องเนาะ ใหม่กับน้องอิงฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมานอนเล่นอยู่นี่นะคะ มากินข้าวกินน้ำ มาเล่นมาพักผ่อน มื้อนี้เอาเบี้ยบักพริกนะคะ มาให้เพิ่นปลูกพี่น้อง เบี้ยบักพริกที่ใหม่เอามาแต่บ้านย่า อันนี้เป็นกล้วยนะพี่น้องเนาะ ในข้างต้นกล้วยนี่ก็จะมี นี่พี่น้อง เขาเรียกผักอีเลิศเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีเลิศ ภาษาลาวเอิ้นผักอีเลิศพี่น้อง ก็จะปลูกหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง นี่เดี๋ยวใหม่จะพามาชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งเนาะพี่น้องเด้อ ที่แม่เพิ่นปลูกไว้นะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะตัดส่งพ่อค้านะคะ พ่อค้าเป๊กๆ นะคะ เพิ่นก็จะมารับเด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นขายบ่แพงพี่น้อง มาซื้อกินเพิ่นก็ขายคือกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะพี่น้องเนาะ ที่แม่เพิ่นปลูกไว้ แม่ใหม่ก็ได้เบี้ยพริกมาอีกเนาะพี่น้องจ๋า มาให้แม่เพิ่นปลูกไว้พี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ก็พอได้กินนำเพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าใหม่เองยังบ่มีโพนนะคะ แล้วก็ดินบ่ดีพี่น้อง น้ำบ่ดีนะพี่น้อง ปลูกก็จะกุดจะแห้งพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งพี่น้อง ผักกวางตุ้งงามๆ ที่แม่เพิ่นปลูก อันนี้สิพอขายเลยเด้พี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้แม่บ่อยู่นะคะ นี่พี่น้อง ผักกวางตุ้งเอามาลวกสดๆ นี่แซ่บๆ เด้พี่น้อง หวานแฮงพี่น้อง ผักกวางตุ้งนี่เป็นพันธุ์ต้น พันธุ์ต้น อวบๆ พี่น้อง บ่แม่นพันธุ์ดอกเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพันธุ์ดอกมันจะเป็นต้นน้อยๆ นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งพี่น้อง มีกวางตุ้ง มีพริกนะคะ เดี๋ยวใหม่จะพาชมสวนมื้อนี้ แล้วก็จะมีบักเขือพี่น้อง แม่เพิ่นปลูกหลากหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็จะมีมะเขือพี่น้อง นี่มะเขือ มะเขือกำลังเอาลงหลุมนะพี่น้อง ก็จะมีข้าวโพดนะคะ ปีนี้แม่เพิ่นจะปลูกเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ บางที่เพิ่นก็จะปลูกเป็นข้าวหวานพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็จะปลูกเป็นชุดๆ นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลายนะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ขายหมุนเวียนนะคะ แม่เพิ่นก็จะขาย มีกินมีใช้พี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นผักชีนะคะ เป็นผักชีเพิ่นกำลังเพาะไว้พี่น้อง ยังบ่ออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งที่แม่เพิ่นเอาออกบงแล้วนะคะ เป็นกวางตุ้งนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลงว่างเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้ลงพี่น้อง กวางตุ้งมีดอกแล้วพี่น้อง นี่กวางตุ้งงามๆ นี่พี่น้อง เป็นตาลวกกินกับน้ำพริก กินกับป่นแซ่บคือหยังพี่น้อง เดี๋ยวใหม่จะมาซื้อนำแม่เพิ่นไปกินอยู่พี่น้อง มื้อนี้แม่บ่อยู่นะคะ แม่ไปงานแต่งพี่น้อง ก็จะมีต้นหอมพี่น้อง นี่ต้นหอม ต้นหอมที่เฮาเอาพันธุ์มาให้เพิ่นปลูกไว้นะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วบัดนี้ เพิ่นก็เก็บพันธุ์ไว้ถ้าปลูกต่อปีนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ แม่เพิ่นหลกไปคั้นส้มแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ที่ใหม่ได้พันธุ์หอม ได้ต้นพริกมาพี่น้องก็จะเอามาให้แม่เพิ่นปลูก พอได้กิน พอได้หยังนำเพิ่นพี่น้อง เป็นคะน้าพี่น้อง อู้ คะน้าสดๆ พี่น้อง นี่แม่เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดขายนะคะ น่าจะเป็นรอบแรกที่เพิ่นจะตัดนะคะ ตอนนี้ก็งามแล้วพี่น้อง ใกล้สิพอตัดแล้ว นี่พี่น้อง เป็นคะน้าพี่น้อง คะน้างามๆ พ่อเพิ่นกำลังหดน้ำแล้วนะคะ นี่ คะน้างามๆ พี่น้อง หลังจากมีคะน้าแล้วนะคะ แม่เพิ่นก็จะปลูกแตงกวา แตงกวาพี่น้อง แตงกวาเพิ่นปลูกปีใดก็ดกดกเด้อพี่น้องเนาะ มีค้างแตงกวาพี่น้อง นี่ แตงกวาเพิ่นกำลังขึ้นค้าง นี่กำลังจะงามเนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวใหม่จะมาอัปเดตให้เบิ่ง ใหญ่เร็วๆ เด้อพี่น้อง แม่เพิ่นจะปลูกเป็นชุดๆ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลง เป็นแปลงรอบๆ สวนเพิ่นก็จะปลูกเป็นแปลงมันแก้วพี่น้อง นี่ เป็นมันแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้ไปกินประจำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แปลงมันแก้วพี่น้อง แล้วก็จะมีแปลงถั่วฝักยาวพี่น้อง นี่ พ่อเพิ่นเป็นคนขยันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ด ดูเฮ็ดพี่น้อง บรรยากาศสวนก็ดีดีพี่น้อง เพิ่นมีฐานะดีพี่น้อง ฐานะร่ำรวยแล้วพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังลำบากพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกผักไว้ถ้าขายถ้ากินเนาะพี่น้อง อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตใหม่ บั้นปลายชีวิตใหม่ก็อยากเฮ็ดแบบนี้นะคะ มีเพิ่นเป็นแนวทางพี่น้อง มีความสุขพี่น้อง มีกินมีใช้พี่น้อง ผักก็ได้ขายทุกมื้อพี่น้อง มีเงินเข้ามาทุกมื้อพี่น้อง แต่ว่าใหม่เองยังบ่ทันมีพื้นที่มีสวนแบบนี้นะคะ เพราะว่าแถวบ้านที่ใหม่อยู่นี่บ้านจดม่วงนะคะตำบลจดม่วงอำเภอศิลาลาดนี่ค่อนข้างจะดินเข้มน้ำเข้มเด้อพี่น้องเด้อ มันก็จะปลูกบ่ได้นะคะ แต่แถวโซน อำเภอศิลาลาดนะคะ แถวโซนบ้านสงย่างนะคะตำบลกุงเพิ่นก็สิดินดีน้ำดีพี่น้อง ตอนนี้พ่อเพิ่นกำลังจะเฮ็ดนะคะ เฮ็ดเป็น เถียงนานะคะ เถียงนาจากไม้เป็นเฮียนนะคะเฮียนเพิ่นนะคะเฮียนไว้สำหรับมานอนนะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นน่ะบ่มักอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ้านอยู่ในบ้านเพิ่นก็หลังใหญ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มักอยู่เพิ่นออกมามักมาอยู่ทงมานอนทงนอนไร่นอนสวนแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีนะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็ได้ฤกษ์ยามดีแต่เมื่อวานพี่น้องให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดนะคะ เป็นเฮียนนะคะ เดี๋ยวใหม่จะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังมาขุดหลุมนะคะ เพื่อที่สิเฮ็ด เถียงนานะพี่น้องเนาะ ใหม่ก็อยากมีแบบนี้ละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะใหม่ก็ฝากพี่น้อง รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ใหม่นำเด้อจ้าไว้เจอกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า